สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาแกงสะแลใส่กระดูกหมูกันนะคะ สะแลเป็นผักพื้นบ้าน และเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวล้านนาค่ะ สะแลมีสองชนิด เป็นแบบเม็ดกลมและแบบเรียวยาวนะคะ ซึ่งแบบเม็ดกลมหญิงมอได้นำเสนอมาเมื่อคลิปก่อนแล้ว สำหรับคลิปนี้หญิงมอจะมาแกงส้มดอกสะแลยาวค่ะ สะแลยาวจะมีลักษณะเรียวยาวคล้ายตัวหนอนนะคะ บางคนก็ชอบแบบกลม บางคนก็ชอบแบบเรียวยาวค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับหญิงมอชอบแบบเรียวยาวค่ะ เพราะว่ามันจะมีเนื้อนุ่ม น้ำพริกที่เราปรุงจะเข้าถึงเนื้อของสะแล ทำให้มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ ขั้นตอนแรกหญิงมอจะนำสะแลมาล้างให้สะอาด แล้วใส่ตะกร้าไว้ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นจึงนำกระดูกหมูมาหั่นเป็นท่อนๆ แล้วตั้งน้ำให้เดือด เอากระดูกหมูไปเคี่ยว ให้กระดูกหมูเปื่อย แล้วถึงจะใส่น้ำพริกลงไปนะคะ สำหรับน้ำพริกนั้นจะมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ พริกแห้ง ตะไคร้ ข่า กระเทียม เม็ดผักชี ปลาร้าสับนะคะ เราจะนำทุกอย่างมาโขลกรวมกันให้ละเอียด จากนั้นจึงใส่ลงไปในหม้อที่เราต้มกระดูกหมู สิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกสองอย่างก็คือมะเขือเทศและมะขามเปียกค่ะ หญิงมอเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เมื่อเราใส่น้ำพริกลงไปในหม้อที่ต้มกระดูกหมู กระดูกหมูเปื่อยแล้วเราจึงใส่สะแลลงไปเลยค่ะ ใส่สะแลแล้วจึงใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ จากนั้นจึงใส่มะเขือเทศ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง สะแลสุกเราจึงปิดไฟค่ะ นี่คือหน้าตาของแกงสะแลใส่กระดูกหมูของหญิงมอนะคะ เพื่อนๆลองมาชิมด้วยกันค่ะ หญิงมอขอรับรองว่าเมนูนี้อร่อยไม่แพ้อาหารหรูๆแพงๆเลยค่ะ ซึ่งมีผลวิจัยออกมาแล้วว่าสะแลเป็นผักพื้นบ้านที่มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ประโยชน์ของสะแลนั้น หญิงมอจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปค่ะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ